พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรม1เทสโลนิกาบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่3บันทึกว่า เราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพวกท่านทุกคนตลอดเวลาและเมื่ออธิษฐานก็เอ่ยถึงท่านเสมอต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเราคือรำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนักและถึงความทรหดอดทนซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราข้อคิดจากพระวจนะชีวิตที่ควรค่าแก่การขอบคุณ 1. ชีวิตที่มีความเชื่อและแสดงออกเป็นการกระทำไม่ใช่ความเชื่อที่ตายไปแล้ว 2. ชีวิตที่มีความรักเป็นแรงขับเคลื่อนจนยอมทำงานหนักเพื่อพระเจ้าที่เรารักและเพื่อมนุษย์ที่พระเจ้าทรงรัก 3. ชีวิตที่มีความหวังส่งผลถึงความทรหดอดทนขอพระเจ้าอวยพรค่ะ